สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกับพิกุลสาวไทยในต่างแดนเนาะค่ะเมื่อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 25 ธันวาเนาะค่ะเป็นวันคริสต์มาสสาวพิกุลก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสเนาะค่ะ Merry Christmas to everyone นะคะ เมื่อนี้สาวพิกุลก็ได้จัดทำคลิปขึ้นมาเป็นคลิปเก็บเห็ดเนาะค่ะเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องที่ยังบ่ได้เมืองเนาะค่ะแต่สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่รับชมแล้วก็กดผ่านได้เด้อค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับชมแล้วเขามารับชมอีกครั้งสาวพิกุลขอโทษขออภัยเนาะค่ะแต่ท่านใดที่ยังบ่ได้รับชมหวังว่าคลิปนี้จะให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขในวันคริสต์มาสเนาะค่ะในการรับชมคลิปของสาวพิกุล บ่เว้าหลายใหญ่หางเนาะค่ะไปรับชมกันเลยค่ะ
โอ้โห ดอกบักใหญ่เลยจ้ะ ป๊าดสุดยอดความงาม เมืองอรรถค่ะพี่น้องค่ะ งามคักเนาะค่ะหัวแต่ออกขาวจูนพูนเลยจ้ะ ป๊าดเถอะ เมืองพี่น้อง <laughs> แล้วพออีดีค่ะ หนึ่งดอก สองดอกจ้ะ เมืองค่ะ สุดยอดความงาม ดอกใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ เมืองค่ะ งามแค่ไหนถามใจเธอดูเด้อจ้ะ สุดยอดความงามนี่จ้ะ โอ้ย ดอกที่หนึ่งจ้า โอ้ยพี่น้องเมืองค่ะ เมืองดอกที่สองค่ะโอ้ยดอกใหญ่คักแน่ๆนะจ๊ะ ดอกที่สองอันนี้สาวพิกุลตกหลุมขาหักเลยจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บดอกที่สามกันจ้ะ นี่จ้าดอกที่สามค่ะ มึงค่ะ สามดอกแล้วนะจ้านี่ค่ะพี่น้อง ปาด สุดยอดเลยจ้ะ โอ้ ทั้งหมดได้สี่ดอกเนาะค่ะพี่น้องมองนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ คุณนะมึง สุดยอด กะฮักแน่เนาะค่ะ สามันเนาะ อุ้ย มาลุ้นกันนะจ้าว่าหมองเดียวนี่สาวพิกุลจะได้จักดอก มึงค่ะ นี่จ้าพี่น้อง พี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ มึงเลยจ้ะ ดอกขาวๆเลยเนาะค่ะขาวๆอวบๆ มึงจ้ะพี่น้อง งามค่ะงามแน่เนาะค่ะเดี๋ยวเรามาตัดขากันเลยจ้ามาจ้าพี่น้องจ้า เฮามาตัดขาเลยเนาะจ้า เมืองดอกนี่พี่น้องงามคักงามแน่เนาะค่ะใหญ่คักใหญ่แน่เดี๋ยวเรามาตัดขาเลยนะจ้า บ่มีอหย่างจอเฮาก็ตัดออกนิดเดียวเนาะจ้า ล้มแห้งมากเลยพี่น้อง เห็นบ่จ้ะถ้ามีของเจาะมันจะเป็นสีนี้เขาก็ตัดออกอีกเนาะค่ะ นี่จ้ะ สวยงามตามท้องเรื่อง เอาใส่ตะกร้าคู่ใจเหมือนเดิมจ้ะ มองพี่น้องอันนี้ขาวจูนพูนอยู่เนาะค่ะ อันดอกน้อยๆเพิ่นกระฟอแล้วเขาก็ตัดทิ้งเนาะค่ะ มองจ้ะอุ้ยสุดยอดความงาม <laughs> พระเอกของเรา สูงยาวเขาดีนะคะ เป็นไงพี่น้องงามบ่ค่ะ มาซอยกันตัดขาเห็ดเด้อสุผู้สุคน อันนี้ดอกตุ้มๆเลยจ้ะ งามบ่ค่ะ เมืองดอกนี่ แข็งๆเลยเนาะค่ะ ตอนแรกมาคิดว่าสิบ่ได้โอ้ย ก็ได้คือเก่าหมานคือเก่าเนาะค่ะ นี่จ้า สวยงามตามท้องเรื่องอันนี้ ตกไปในหลุมเนาะค่ะขาตกไปในหลุมดอกเห็ดกันเลยหักซ้ำเนาะค่ะ นี่จ้าเมืองขาเพิ่น เมืองดอกเพิ่นเนาะค่ะงามค่ะ เกือบเต็มตะกร้าแล้วพี่น้องขาได้แต่ดอกใหญ่ๆนะจ๊ะ นี่จ้างามบ่ค่ะ อู้เมืองอันนี้อ่อนๆเลยพี่น้องค่ะ อันนี้เก็บปึ๊บหักปั๊บโหลด อุ้ยยุงกระไร มึงดอกกันนี่ สุดยอด ดอกตุ้มๆจ้า มึงค่ะงามค่ะงามแน่ มึงในตะกร้าจ้ะพี่น้องจ๋าเกือบเต็มแล้วเนาะค่ะ นี่จ้ามาเก็บน้ำกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง สองดอกติดกันงามๆเลยจ้ะ ว่าจะออกเนาะค่ะ มึงจ้ะ งดงามตามท้องเรื่องนะคะ ดอกงามค่ะงามแน่เนาะจ้ะตัดนิดเดียวอันนี้เพราะว่าดอกเพิ่นยังแข็งๆอยู่นะคะ ตัดแบบนี้เลยจ้ะ มื้อนี้สาวพิกุลฟ้าวก็อย่าว่ากันเด้อจ้าเดี๋ยวตัดแบบนี้เราก็จะไปเฮ็ดดีๆอยู่บ้านเนาะค่ะเพราะว่ามื้อนี้ฟ้าวคักอีหลี โอ้โห โอ้ยโอ้ย หัวหลุดเลย โอ้ยงามคักงามแน่เนาะค่ะเดี๋ยวเขาจะมาตัดขาเห็ดกันนะจ้า
นี่จ้าเขามาตัดขาเห็ดกันเลยจ้าพี่น้อง ดอกนี้เพิ่นก็หัวแต่ออกเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็มีของจ่ออยู่เด้อจ้านี่ สาวพิกุลก็จะตัดออกหลายจังหน่อยเนาะค่ะ นี่จ้า ดอกเพิ่นกรอบเนาะค่ะ จับปุ๊บหลุดปั๊บหักเลยเนาะค่ะ
ใหญ่คักเนาะค่ะสีเข้มคัก จ้าเก็บเลยเนาะค่ะ โอ้ย เมืองจากพี่น้อง ใหญ่คักค่ะ งามบ่จ้า ดอกแข็งๆนะคะเหมือนเพิ่งออกได้แค่มือเดียวนะคะ เมืองสีดอกเห็ดเลยจ้า นี่จ้าเมืองจ้าดอกบางใหญ่นึงพี่น้อง โอ้ยเมืองค่ะเมือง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 ถึกใจบ่จ้า เมืองขามันค่ะ ป้าดติโท คุณนะ เมืองค่ะ งามบ่จ้า พี่น้องเมืองใกล้ๆกันเมืองสาวพิกุลพ่อหยังค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห เมืองพี่น้องเมืองความงามของเห็ดอันนี้จ้า สุดยอดเลยเนาะค่ะ ป๊าด โอ้ โอ้ยเมืองค่ะพี่น้องค่ะ1 ดอก2 ดอก3 ดอกแล้วเนาะค่ะ อันนี้4 ดอกพี่น้อง5 ดอกค่ะพี่น้องค่ะ5 ดอกแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวมาทางนี้จ้า6 ดอกจ้าพี่น้อง7 ดอก โอ้8 ดอก8 ดอกแล้วจ้าพี่น้องค่ะ เมืองดอกนี้จ้า ป๊าด9 ดอก9 ดอกค่ะพี่น้อง เมืองเลยจ้า10 ดอก <laughs> สาวพิกุลตื่นเต้นค่ะพี่น้อง10 ดอกค่ะพี่น้อง11 ดอกค่ะพี่น้อง เมืองค่ะ มีแต่ดอกตุมๆเลยเนาะค่ะ สุดยอดความงามพี่น้องค่ะเมืองดอกนี่ เรามาเก็บกันเลยนะคะพี่น้องปาด ปาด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  โอ้โห สุดยอดสุดยอดมากๆค่ะ สุดยอดความงามเนาะค่ะ นี่จ้านี่จ้า ปาดพี่น้องมึงค่ะมึง
And I think another one.
สองอันติดกันเลยเนาะค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยได้อจ้ะ พี่น้องพี่น้อง สองอันติดกันเลยค่ะ เห็นป่ะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้า อ่อนอ่อนยุบยับยุบยับเลยนะคะ ถมค่ะถมถมถม มึงจ้ะ สวยมากๆแต่เฮาสิมาเก็บดอกแรกกันเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปาดปาดดอกแข็งๆเลยจ้ะ ดอกแข็งๆงามๆเลยจ้ะ มึงจ้ะอันนี้ดอกที่สองเนาะค่ะ โอ้ คุณน่ะพี่น้อง เป็นไงจ้ะ ถือใจไหมคะ มึงจ้ะ สองดอกติดกันใหญ่ๆเลยจ้า โอ้ หนึ่งอันค่ะ แล้วมาเก็บอันที่สองแล้วค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ตูมๆเลยนะคะ นี่จ้ะ
เมืองดอกเห็ดดอกนี่จ้ะพี่น้อง อึบ เขาถมเพิ่นไว้คืนเนาะค่ะ โอ้ เมืองพี่น้อง ดอกงามคักงามแน่เนาะค่ะ อันนี้ก็ย่างผ่านไปแล้วเด้จ้ารอบหนึ่ง ย่างกลับมากับพ้ออีกเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า เมืองดอกนี่ใกล้ๆกันเลยค่ะ โอ้โห เมืองค่ะ สุดยอดเลยเนาะค่ะ ยังบ่เฒ่าปานใด ป๊าด ดอกใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องค่ะ เมืองยังงามๆอยู่เลยนะจ้า ป๊าด สะออนบ่ค่ะพี่น้องคะ เมืองจ้ะ สองดอกใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ อึ๊บ โอ้ อยู่เลิกเติบจ้ะ ป๊าดโธ่ ถือว่าหมานเนาะค่ะ ยังไงก็หมานคือเก่าเมืองจ้ะ ป๊าด สุดยอดความงามเลยนะจ้ะ โอ้โห งามคักบ่จ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย สุดยอดความงาม
จ้า เฮามาเก็บกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ ป๊าด พี่น้องเมือง สุดยอดเลยเนาะค่ะ ใหญ่มากๆเลย ป๊าด พี่น้อง ยังบ่เฒ่าเนาะค่ะนี่ เมือง ยังอ่อนๆอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเฮามาตัดขาเลยเด้อจ้า อึบ โห แน่นมาก บ่มีอิหยังเจาะเลยจ้ะพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ คันได้ดอกจังสี่ สี่ห้าดอกก็เต็มตะกร้าแล้วเนาะค่ะ อันนี้มันก็โดนเจาะนิดนึง สาวพิกุลก็จะตัดออกเด้อจ้า เหลืองๆนี่ เบิ่งจ้ะพี่น้อง สะออนบ่ค่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่
โอ้โห ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะค่ะ แต่สาวพิกุลบ่รู้ว่าเพิ่นแก่ยังเนาะค่ะ ป๊าด เมืองพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยเนาะค่ะ งามคักงามแน่ เห็นบ่ค่ะนี่ ป๊าด พี่น้อง พี่น้องคะ พี่น้อง มาเบิ่งเลยจ้ะ ใหญ่คักใหญ่แน่ งามคักงามแน่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ป๊าด สาวพิกุลสะออนแม่พี่น้อง เมือง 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 เอาโลดค่ะ ความงามของเห็ดเนาะจ้ะ พ้ออีกแล้วพี่น้อง ติดๆกันเลยเนาะค่ะ เมือง อันนี้สองดอกติดกันเลยจ้ะ งามคักพี่น้องจ้า นี่ค่ะ โอ้ สุดยอดความงามเลยเนาะค่ะ เฮาถมไว้คืน เฮาขุดแล้ว เฮาเก็บแล้วเนาะค่ะ แล้วข้างหน้านี่สาวพิกุลกับพ้ออีกแล้วเด้อจ้า เมืองค่ะพี่น้อง อึบ โอ้ย งามคักพี่น้องค่ะ เมือง หม่องเดียวสาวพิกุลพ้อสามดอกเลยเนาะค่ะ
โอ้ยมื้อนี้ถือว่าหมานค่ะ ถือว่าหมาน เมืองค่ะ ต้นขาของเธอทั้งอวบทั้งใหญ่เนาะค่ะเมืองความงามของเพิ่นจ้า พี่น้องจ้า สุดยอดเลยค่ะดอกนี้ โอ้โห
Ooh, lovely. Lovely. I never know what I can eat, what I can't.
กำลังออก เออ เลยสิหัวซัก เมืองพี่น้อง งามคักงามแน่เนาะค่ะ สุดยอดเลยมื้อนี้ ถือว่าหมานนะคะ ถือว่าหมานคัก นี่พี่น้อง สาวพิกุลขามา สาวพิกุลกับพ้อดอกใหญ่ๆเลยนะคะพี่น้อง โอ้ เมืองจ้ะ งามคักเนาะค่ะ โอ้ สาวพิกุลสะออน หัวใจสิวายนำดอกเห็ดเนาะค่ะ ไปจ้าพี่น้อง หาต่อไปกับสาวพิกุลเลยจ้า เมืองพี่น้อง ดอกนี่ติดๆกันเลยเด้อจ้า หญ้ามันปิดอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เมืองอร่อยจัง งามแค่ใดถามใจเธอเมืองพี่น้องเอ้ย โอ้โห สุดยอดนะพี่น้อง ยังบ่เฒ่าเลยเด้อจ้า นี่ยังขาวจูนพูนอยู่เนาะค่ะพี่น้อง สุดยอดของความงามของเห็ดเลยเด้อจ้า
มาจ้า มาเก็บกันเลยพี่น้อง โอ้ย งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย ตุ่มๆเลยเนาะค่ะ พุ้นน่ะเมืองพี่น้อง สุดยอดความงาม ประเทศอังกฤษส่งเข้าประกวดเนาะค่ะ เห็นบ่จ้ะ ฮ้องเสียงหลงเลยค่ะพี่น้องค่ะ เมืองจ้ะ เมืองจ้ะ เมืองจ้า โอ้ โอ้ พี่น้อง เมือง เมืองค่ะ เมือง เมืองเอาค่ะ เมืองค่ะ ป๊าด สุดยอด สุดยอดความงามความใหญ่อลังการงานสร้างนะคะ พี่น้องค่ะ ป๊าดโธ่ เมืองใกล้ๆกันค่ะ เมืองสาวพิกุลพ้อหยัง แต่สาวพิกุลว่าเพิ่นแก่เนาะค่ะ เดี๋ยวเฮามาเก็บเมืองว่าเพิ่นแก่คักบ่ อันนี้เพิ่นแก่หลายเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮากะจะเอาเพิ่นหว่านๆไว้แถวนี้เนาะค่ะ เขาว่าเอาเชื้อมันหว่านมันสิได้เกิดหลายๆ เขาว่าปีหน้าเนาะค่ะ อู้ ดอกใหญ่คัก อันนี้กะถมไว้นี่ละจ้ะ สวยมากจ้ะ ดอกเพิ่นหนักเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยหัก เมืองสาวพิกุลสิเก็บให้เมือง ป๊าด ใหญ่หลาย ใหญ่คัก ใหญ่แน่ ใหญ่ที่สุดนะคะพี่น้องค่ะ ป๊าด สะออนเนาะจ้ะ โอ้ สุดยอดพี่น้องจ้า เมืองจ้ะ แข็งๆเลยนะจ้ะ เมืองค่ะ ป๊าด สุดยอดความใหญ่ความงามเนาะค่ะ เมืองพี่น้องจ้า ใกล้ๆกัน สาวพิกุลก็พ้อดอกใหญ่อีกแล้วเนาะค่ะ อึ๊บ นี่จ้ะพี่น้อง ตูมตูมแข็งแข็ง ป๊าด หมานคักอีหลีค่ะ มื้อนี้หมาน หมาน หมาน จักสิเว้าคำใด โคตรหมานเนาะค่ะ ต้องเว้าคำนี้ จังสิถืกพี่น้องจ้า ว่าหนูเจออะไร
คุณนะพี่น้องคะ ป๊าดสุดยอด สุดยอดจริงๆ อันนี้ยังแข็งอยู่เลยนะค่ะ ยังบ่ได้บ่แก่นะค่ะ กินได้ค่ะ อันนี้ ป๊าดสุดยอดเลยนะจ๊ะ